สวัสดีครับพี่น้องแรงงานไทยครับวันนี้เราจะนำข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการ สอบ Point 12 มาเล่าสู่พวกเราฟังนะครับ Point 12 ทาง EPS Thailand ทางกระทรวงแรงงานร่วมกับ HRD ประจำประเทศไทยร่วมกับเกาหลีนะครับ ทำการเปิดรับสมัครสอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาจนถึงวันที่ 5 กุมภานะครับ ขั้นตอนในปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอนุมัติให้ชำระเงิน แล้วก็ใคร อนุมัติให้ชำระเงินเสร็จก็จะเป็นผู้มีสิทธิ์สอบนะครับ ฉะนั้นมี นักเรียนมี พี่น้องแรงงานไทยทักเข้ามาใน inbox เยอะมากเลยนะครับสอบถามบอกว่า ผมสมัครตั้งแต่วันที่ 2 วันที่ 3 ทำไม ขั้นตอนยังอยู่ที่พิจารณานะครับรอพิจารณานะครับ เนื่องจากว่ามีผู้สมัครสอบเกือบ 13,000 คนนะครับ ใช้คำว่าเกือบมากกว่าหรือว่าอาจจะอยู่ประมาณสัก 13,000 คนอยู่ประมาณนั้นนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ปัจจุบันนี้ก็กำลังเร่งพิจารณาอนุมัติอยู่นะครับ เพราะว่าต้องตรวจสอบหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นชื่อนามสกุลสะกดผิดไหมเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยตรงกันไหมรูปถ่าย ทั้งสำเนา บัตรประชาชนแล้วก็รูปถ่ายมีความชัดเจนไหมสำเนาบัตรประชาชน มีความถูกต้องไหมสะกดภาษาอังกฤษถูกต้องไหมอะไรประมาณนี้บางคนก็แนบไฟล์ที่เป็นพาสปอร์ตไปด้วยก็ต้องเช็คระหว่างพาสปอร์ตกับ บัตรประชาชน ตรงกันไหมถูกไหมบางคนก็ถ่ายเอียงบางคนก็ถ่ายขาดบางคนก็ถ่ายไม่ชัดบางคนก็ถ่ายขาวดำไปนะครับ หรือภาพถ่ายบางคนก็ไม่ชัดนะครับบางคนก็ ถ่ายภาพไปแบบรูปแบบไม่ถูกต้องนะครับเพราะรูปแบบที่ถูกต้องจะต้องเป็นพื้นหลังสีขาวนะครับขนาดไฟล์จะต้องได้ด้วยนะครับ ฉะนั้น ถ้าหาก มีการแก้ไขทาง EPS Thailand ก็จะแจ้งเข้ามาบอกว่าแก้ไขนะครับ ถ้าขึ้นว่าแก้ไขนี่ให้เรารีบเข้าไปแก้ไขนะครับโดยที่คลิกที่เป็นรูปปากกานะครับ ที่เป็นรูปปากกาเราไปคลิกตรงรูปปากกา ก็จะมีข้อมูลว่าให้แก้ตรงไหนทำยังไงนะครับเราก็แก้แล้วก็ส่งกลับไปใหม่นะครับ ส่งกลับไปใหม่ทางเจ้าหน้าที่ก็จะพิจารณาและอนุมัติต่อไปนะครับถ้าคุณได้แก้ได้ถูกต้องนะครับถ้าแก้ไม่ถูกต้องเขาก็จะส่งกลับมาให้พิจารณา แก้ไขอีกรอบหนึ่งนะครับ ฉะนั้นทางเจ้าหน้าที่นี่จะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่ากำหนดการคือวันที่ 14 นี้จะเป็นวันที่ประกาศว่าใครจะสอบวันไหน มีจำนวนผู้ที่จะ ได้รับการอนุมัติให้สอบเนี่ยจำนวนกี่คนด้วยนะครับ เพราะ deadline ที่เขาตั้งไว้ประมาณวันที่ 14 คือวันภายในวันที่ 13นี่ต้องเคลียร์หมดแล้ว คือต้องเคลียร์พิจารณาอนุมัติหมดแล้วนะครับ ส่วนใครแก้ไขไม่ทันยังไงนี่ก็จะถูกตัดนะครับ เพราะก็จะมี deadline ให้อยู่นะครับ ไม่ใช่บอกว่าแก้แล้วยังไม่เสร็จอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะตามกำหนดการคือวันที่ 14 นี่จะต้องประกาศผลแล้ว ประกาศว่าใครเป็นผู้มีสิทธิ์สอบ แล้วใครจะสอบวันไหนรอบที่เท่าไหร่เวลาไหนด้วยนะครับ วันที่ 14 นะครับ นะ ฉะนั้นทุกๆคนปัจจุบันนี้ใครที่สมัครไปแล้วจะต้องเข้าไปเช็คในระบบว่าตัวเอง อยู่ในสถานะไหน ถ้าเกิดบอกว่าสถานะบอกว่า รอการชำระเงินก็คือเราก็ต้อง รีบชำระเงินนะครับ โดยเข้าไปกดในใบชำระเงิน แล้วก็ กดรูปเครื่องปรินเตอร์ขึ้นมา แล้วก็มันจะมีเอกสารขึ้นมา แล้วก็สแกนจ่ายด้วยมือถือได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปธนาคารนะครับ สแกนจ่ายเพราะว่ามันจะมี QR code ของแต่ละคนอยู่นะครับ ฉะนั้นก็เป็นรูปแบบที่สะดวกสบายมากเลยนะครับ เพียงแต่ว่าคุณจะต้อง ใช้มือถือ ต้องทันหน่อย ต้องรู้วิธีหน่อย ถ้าไม่รู้วิธีก็ ต้องขอความช่วยเหลือจากคนที่เขารู้ด้วยนะครับนะอันนี้ประมาณนี้นะครับ อีกหน่อยก็จะชินนะรูปแบบนี้ นะรูปแบบนี้สมัคร 2-3 ครั้งละ 2 ครั้ง 3 ครั้งละนะครับนะเดี๋ยวก็จะชินเองแล้วก็จะเริ่มเป็นเองนะครับ ใหม่ๆ ครั้งแรกอย่าวุ่นวายกันนี้เยอะนะครับ รอบนี้ ไม่มีการ สะดุดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์ในการสมัครไม่ error นะครับ รอบที่ผ่านมายัง error อยู่นะ แต่รอบนี้ไม่ error ดีมากเลยนะครับ สุดยอดเลย นะยกมือให้เลยนะครับ ผู้สมัครคาดว่าจะอยู่ประมาณสัก 13,000 หรือบวกลบนิดหน่อยนะครับ 12,800 กว่าคนหรือประมาณ 13,000 อยู่ประมาณนี้นะครับ เต็มที่ก็ 13,000 เศษๆหรือต่ำสุดก็ 12,800 กว่าคน นะบวกลบเพราะว่าตัวเลขยังไม่แน่นะครับ อาจจะไม่มีการชำระเงินด้วยบางคน หรืออาจจะไม่รู้วิธีการชำระเงินณวันสรุปวันที่ 14 เนี่ย จะรู้ตัวยอดแท้จริงว่าจะมีกี่คนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นผู้มีสิทธิ์สอบนะครับนะคิดว่าอยู่ประมาณสัก 16,000 17,000 อยู่ประมาณนี้แหละนะ 16,000 17,000 อยู่ประมาณนี้ ถ้าหากเอาตัวเลขมาวางแล้วกางลงไปว่า เราจะสอบวัน เสร็จสิ้นวันไหน เพราะตามกำหนดการเขาบอกว่าเขาจะเริ่มสมัครเขาจะเริ่มสอบวันที่ 21 กุมภานี้ แล้วก็สิ้นสุดวันที่ 24 มีนานะครับ นี่กำหนดคร่าวๆของทาง HRD ประจำประเทศไทย รวมทั้ง EPS Thailand ที่กำหนดออกมานะว่าจะสอบอยู่ในพีเรียดนี้ แต่พอมาเห็นตัวเลขการสมัครสอบนะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าทุกคนจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยเป็นผู้มีสิทธิ์สอบอยู่ประมาณสัก 28,000 หรือ เอ้ยไม่ใช่แต่ 28,000 นะ เขาพูดผิดขอโทษ 12,800 หรือ 13,000 เนี่ยอยู่ประมาณนี้เนี่ย เอาเต็มที่สมมติว่า 13,000 เรามาบวกลบคูณหารกันแล้วเนี่ย ศูนย์สอบ อุดรเนี่ยจาก 6,000 กว่าคนเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยศูนย์สอบอุดรจะสอบได้180 คน เราคิดง่ายๆนะ เพราะมันสอบโอเวอร์มากกว่านี้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะวันหนึ่งมันสอบ4รอบ ศูนย์สอบอุดรมันสอบได้วันละ180 คน180 คนเนี่ย มันก็จะตกอยู่ประมาณสัก35 วันนะ35 วันถ้าหากว่า35 วันถ้านับไปจริงๆก็จะสิ้นสุดวันสอบวันที่11 เมษายนนะครับ เอาสมมุติว่าคนไม่ถึงก็ลดลงประมาณสักวันที่10วันที่11 10 เมษาถึงวันที่11 เมษาอยู่ประมาณนี้ ยกเว้นว่าคนชำระเงิน ไม่หมดแล้วก็มีคนลดลงมากกว่านี้นะครับก็จะประมาณ เมษาเอาต้นเมษาเสร็จ อุดรในต้นเมษาเสร็จนะครับ อุดรในต้นเมษาจะเสร็จ ต้นเมษาวันตั้งแต่วันที่ 5วันที่6ที่7ที่8ที่9ที่10อยู่ประมาณนี้นะครับแต่วันที่24ยังไงก็สอบไม่เสร็จ ยังไงก็สอบไม่เสร็จนะอุดรนะครับ นะเอาง่ายๆว่าศูนย์สอบอุดรนี้จะสิ้นสุดอยู่ประมาณสัก5 เมษาขึ้นไป บวกลบ5 เมษาบวกลบอยู่ประมาณนี้ ส่วนศูนย์สอบกรุงเทพเนี่ยสอบได้วันละ120 คนน้อยกว่าอุดรนะอุดรจะมีคอมพิวเตอร์เยอะกว่า ศูนย์สอบกรุงเทพสอบได้วันละ120 คน120 คนเมื่อตัวเลขอยู่ประมาณ 6,000 เนี่ย 6,000 กว่าคนเนี่ย 6,000 บวกลบอยู่ประมาณเนี่ย จะใช้เวลาสอบอยู่ประมาณ50 วันเลยนะ50 วันเลย50 วันถ้านับตั้งแต่วันที่21เป็นต้นไปเนี่ย จะสิ้นสุดการสอบอยู่ต้นพฤษภาเลยนะครับ เมษาทั้งเดือนนี้สอบกันอยู่เลยนะกรุงเทพ จะสอบสิ้นสุดต้นพฤษภาวันที่5วันที่6พฤษภาอยู่ประมาณนี้นะ บวกลบนะ วันที่1 2 3 4 5บวกลบอยู่ประมาณนี้นะครับ จะสิ้นสุดการสอบ อยู่ประมาณนี้ฉะนั้นเอาเดาง่ายๆว่า Point 12เนี่ยจะสิ้นสุดการสอบ ได้รายงานตัวเนี่ยอยู่ช่วงกลางพฤษภาครับ นะกลางพฤษภาจะได้รายงานตัว นะครับมิถุนา จะเริ่มส่งเอกสาร นะครับรายงานตัวเสร็จแล้วก็เริ่มอนุมัติอยู่ในช่วงมิถุนากรกฎาอยู่ประมาณนั้นนะครับ แล้ววางแผนชีวิตเลยครับว่า นู่นแหละเข้าสู่ระบบไตรมาส2ไตรมาส1นี่ไม่ทันแล้ว นะครับไตรมาส1ไม่ทัน ไตรมาส1มันก็จะมาแล้วนะครับ ไตรมาส1ก็จะมาแล้ว นะ เพราะว่าสัญญาจ้างไตรมาส1ก็จะมาแล้วช่วงปลายมีนานี้นะครับปลายมีนานี้ก็ จะมาแล้ว ฉะนั้นไม่ทันนะครับ ก็ แจ้งข่าวเดาเอานะครับประมาณนี้อย่าคิดว่าเป็นเรื่องจริงนะ เพราะว่าเดาจากตัวเลขอะเดาแบบมีหลักการด้วยนะเดาแบบตัวเลขถ้าเกิดว่าทุกคนสมัครสอบแล้วก็ชำระเงินตามระบบนี้เรียบร้อยก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับจะอยู่ประมาณนี้ว่า จะได้รับ การเข้าการ จะรับการทดสอบอยู่ในช่วงประมาณนี้สำหรับอุดรก็จะสิ้นสุดประมาณสักต้นเมษา สำหรับกรุงเทพก็จะอยู่ต้นพฤษภารายงานตัวก็กลางพฤษภา เริ่มอนุมัติ ให้นายจ้างเลือกก็ประมาณสักมิถุนาอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ก็สรุปตัวเลขคร่าวๆให้พวกเราได้รับทราบกันนะครับ ข่าวสารวันนี้ก็ เรานำมาแจ้งก็ประมาณนี้นะครับฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับคอร์สเรียนโรงเรียนโคเรียศึกษาจะเริ่มเปิดเรียนในวันจันทร์ถัดไปนี้นะครับวันจันทร์หน้าในวันที่13ถึงวันที่รับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วก็เริ่มเรียนวันที่13เลยนะครับ เพราะว่า เรากลัวสอนไม่ทันสำหรับคนที่สมัครสอบ นะครับ ฉะนั้นก็เราก็จะเริ่มเปิดเรียนเลยวันที่13ได้กี่คนก็สอนนะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาสมัครได้เลยนะครับหรือจะโทรเข้ามาติดต่อก่อนจะเดินทางมาวันที่12เลยก็ได้นะครับ ถ้าบ้านอยู่ไกลก็เข้ามาวันที่12นะครับถ้าบ้านอยู่ใกล้ก็เข้ามาเช้าวันที่13ก็ได้นะครับห้องจำกัดนะครับห้องจำกัดประมาณสัก27คนนะครับ ห้องมี ที่นั่งอยู่ประมาณ27คน ฉะนั้นก็รีบๆนิดหนึ่งนะครับประกาศโฆษณาประชาสัมพันธ์ตามนี้นะครับ นะสำหรับคนที่สนใจอยากจะไปทำงานประเทศเกาหลีนะครับอ่ะวันนี้ก็นำข่าวสารมาฝากประมาณนี้นะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวนำข่าวสารมาฝากใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ